ประโยคนั้นต้องลบออก ต้องลบออกแล้วเขียนว่า นะคะตามที่เคยได้ยินจากชาวบ้านได้กล่าวว่าจุดที่สร้างเจ้าแม่เกษณีนี้ทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำวันเพ็ญมักได้ยินเสียงมโหรีปี่พาทย์หรือมโหระทึกตามโอกาสจากการเรียบเรียงหรือเฝ้าสังเกตผู้ศึกษาได้สังเกตการว่าในทุกวันสำคัญมักมีชุมชนชาวบ้านที่มีความเชื่อต่อเจ้าแม่เกษณีมักจะขึ้นมาประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ อันได้แก่มาขอโชคมาแก้บนมาบนบานหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นปรากฏการณ์ว่าเขาเชื่อว่าเจ้าแม่เกษณีมีความศักดิ์สิทธิ์ นะอันนี้เป็นความเห็นของผู้ศึกษา ลักษณะเช่นนี้นะคะแล้วใส่มาด้วยว่าสัมภาษณ์ใครนะคะประโยคนี้แล้วก็ภาพที่เจ็ดอริยเจดีย์ก็ใส่ว่าเจดีย์นี้สร้างมาตั้งแต่พศไหนใครเป็นคนสร้างงบประมาณเท่าไหร่ และพื้นที่ของอริยเจดีย์เนี่ยพื้นที่เดิมเป็นยังไงอาจารย์ พื้นที่เดิมมันเป็นวัดเก่าแก่นะสมัยที่โยมอาจารย์ดรยโสธราไปอยู่สมัยนั้นพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง ขึ้นเขาศาลาแล้วตรงนี้เป็นศาลาเล็กๆนะคะที่พระอาจารย์เยินมาสร้างอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นกลางศาลาเนี่ยจะมีพระพุทธรูปเก่าแก่อยู่ครึ่งองค์ที่แกะด้วยหินทรายเขาบอกว่าเป็นของโบราณทุกวันนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหนอยู่ในเจดีย์นี่แหละแต่ตอนนั้นเป็น ศาลาแล้วทุกวันพระเนี่ยโยมอาจารย์จะไม่นอนจนถึงสว่างจะนั่งสมาธิและก็เดินจงกรมอยู่ที่นี่จนถึงสว่างและท่านเชื่อไหมว่าโยมเห็นผีนะโยมเห็นที่นี่แหละ ที่โยมเชื่อว่าเทวดาหรือผีมีอยู่จริงแล้วสิ่งที่โยมอธิษฐานต่อ สถานที่ตรงนี้แต่เดิมปัจจุบันโยมได้รับสิ่งที่โยมอธิษฐานหมดเลยตั้งแต่วันที่โยมลงมาจากเขา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โยมลงมาจากเขาศาลาและโยมมาเรียนต่อที่ในเมืองนะคะอาจารย์ท่านเจ้าคุณเยือนพาโยมมาส่งที่ในเมืองแล้วก็โยมก็จากนั้นมาโยมก็เรียนต่อแล้วก็เรียนต่อแบบเอาเป็นเอาตายเลยแล้วโยมก็จบมาจนถึงทุกวันแล้วโยมก็เลยมานั่งนึกในใจว่าสิ่งที่โยมเคยอธิษฐานไว้เมื่อสิบยี่สิบปีที่แล้วปัจจุบันนี้ได้รับผลนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกข้อเลยฉะนั้นตรงเนี้ยแล้วในปัจจุบันเนี้ยกลายมาเป็นเจดีย์สร้างตั้งแต่พศไหนถึงพศไหนแล้วใครเป็นคนมาเปิดก็คือพระองค์เจ้าโสมสวลีใช่ไหมคะกรมหมื่นนะที่ท่านเสด็จมาเปิดมีภาพนั้นไหม มีภาพพระองค์ท่านเสด็จมาไหม อ๋อตอนนั้นท่านมามาเปิดที่นี่ด้วยไหมแล้วท่านก็มาถวายผ้าพระกฐินด้วยไหมใส่ได้นะคะอ่าใส่ได้ นะคะแล้วก็พระอุโบสถอันนี้โยมก็ไปตั้งแต่สมัยโยมเทคานเทคานเทอะไรที่พระอุโบสถนะอาจารย์โยมโยมไปอยู่ตั้งแต่สมัยสร้างโบสถ์หลังนี้นะอาจารย์แล้วก็ถูกผีหลอกแทบทุกวันโยมถึงเชื่อว่าผีมีจริงผีคนนั้นก็คือเจ้าแม่เกษณีนั่นแหละออกมากลางวันเลยตั้งแต่บ่ายสามนะบ่ายสี่โมงนะมาแล้วนะฝนเนี่ยไล่มาเนี่ยฟ้าผ่าไล่มาเลยเพราะเจ้าที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการให้สร้างอะไรบนเขานี้
โอ้ วัดสวย ชื่อวัดสวยนะ
เขาบอกเลยอย่ามาสร้างอะไรบนเขาเนี้ยท่านเจ้าคุณเยื้อนก็อุ้ยขอจนนะฮะกว่าจะสร้างแต่ละที่ได้นะคะ
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วไม่ใช้ชื่อนี้หรอก เปลี่ยนชื่อปาฏิหาริย์ ธรรมดาที่ไปนะชื่อปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์
อุโมงค์และต่อไปอาจารย์ก็อันนี้โยมเรียงแล้วนะอาจารย์ไปใส่เจ้าแม่กวนอิมหยกมาแล้วก็อธิบายตามภาพท่านไปถ่ายเองได้ตัวเนี้ยท่านถ่ายเองได้แล้วท่านอธิบายว่าเจ้าแม่กวนอิมหยกเนี่ยมาจากไหน
เออ นี่วัด
แล้วใครเป็นคนสร้างแล้วมาตั้งอยู่วัดเขาศาลาเนี่ยตั้งตั้งแต่พศไหน เนื้อความแค่นั้นเองค่ะอาจารย์แล้วใส่ไปเลยสรุปว่า จุดของเจ้าแม่กวนอิมเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่สำคัญของวัดเขาศาลานะลงแค่นั้นและพระเจ้าทันใจท่านก็ไปถ่ายพระเจ้า